สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับพี่ๆ20 สิงหา68นะครับ
เดือน 8 ปี 68 วันนี้เป็นวันไม่พูดดีกว่า
วันพุธ
วันพุธ
นะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลาทะเบียนกรุงเทพนะครับ อย่างที่เห็นพี่ๆรอบนอกเป็น NKR เขาเรียกว่ารุ่นตาเพชรนะครับ
เรียบร้อยนะ
ตัวนี้ปีสุดท้ายเลยมั้ง51เลยมั้งเนี่ย
ตัวนี้แล้วก็เป็นรุ่นหน้าตึกเป็นรุ่น NLR สมปัจจุบัน
นะครับ ใช่อันนี้เป็นตัวสุดท้ายของเครื่อง Direct Injection 100แรงนะครับ ก็คือเป็นตาเพชร คันนี้พิเศษยังไงถึงต้องเอามารีวิวให้พี่ๆชม
โอ้โห เยอะนะ
ก็คือ
ป้ายแดงมือเดียวแหละ
ใช่ที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สีสันทั้งหมด ทั้งตู้ทั้งหัวทั้งอะไรแล้วแต่เนี่ย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เดิม
นี่คือเดิม
ของเขาเลย
ผ่านกาลเวลามาสัก
กี่ปีแล้ว
ร่วมๆ20 ปี
แต่ยังคงเดิมอยู่
นะครับ 10 กว่าปีนะครับ เนี่ยจากโชว์รูมวันนั้นแบบนี้
ค่ะ
วันนี้ก็ยังอยู่ท่าเนี้ย
ท่านี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย
นะครับ ไฟยังใสอยู่ ตัวหนังสือยังเงาหน้ากระจงหน้ากระจังยัง
ยังครบ
คือต้องบอกว่า รถใช้งานมาดี
พอสมควร
ดีถึงก็ดีมากอะมาดูภายในทางนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ มาดูดีกว่า
เดี๋ยวจะให้ดูว่า
ดูนะคะ
ทำไมถึงบอกว่าเอ้ยมันอะไรขนาดนั้นนี่ ไม่
ว่าไง
แน่ใจว่าพี่ๆเคยเห็นกันไหมเบาะ
ว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมของเขาเลยนะพี่เขาใช้งานมายังไง
ใช่นี่คือลายเบาะของแท้ จาก วันที่ออกจากศูนย์ซึ่งเหลือน้อยมากนะครับส่วนใหญ่มันจะขาดแล้วมันจะหาลายนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลายอย่างที่ผมเนี่ยก็เปลี่ยนไปหลายลายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนทุกคันนะครับแต่คันนี้มันเดิม
เบาะ มันเดิมจริงๆ
คือมันเดิมมันหาไม่ยากหรอกแต่เดิมมันต้องดีด้วยอันนี้คือมันเดิมแล้วมันยังดีอยู่ด้วยก็คือคนขับใช้งานนี่ดูมาคุณหมีดูพวงมาลัย ดูดิอันนี้เนี่ยที่เป็นรอยเนี่ยเขาใส่ไอตัวหมุนๆนะ
ดู อ๋อ
ไอตัวที่จับแล้วหมุนๆน่ะนี่จริงๆพวงมาลัยมันไม่มีรอยเลยนะแล้วรถวิ่งมาเนี่ย
ตัวที่จับ เขาใช้งานดีนะพี่เนาะ
250,000
อันนี้เลขใหม่ก็แท้นะ
ให้ดูเลย เห็นไหม9 เดือน 4 68นี่ถ่ายครั้งต่อไป266เห็นไหมครับ รถชัดเจนคันนี้รถแอร์เย็นแล้วพวงมาลัยนี่ ใส่ power มาแล้วด้วยนะคันนี้นะครับลูกค้าใส่ power ติดตั้ง power มาแล้วนี่เห็นไหมเบาแล้วเห็นไหม นี่เบาเรียบร้อยแล้ว แล้วหมุน power เครื่องไม่เบาเลยนะ นี่แล้วดู ตู้ ดูได้นะผมลอกแล้วแต่มันไม่หมดอ่ะเนี่ย เบาไหมล่ะกระดาษทิชชู่
เขาบรรทุกแค่ทิชชู่ค่ะใช้งานวันหนึ่งแค่10 กว่าโล
<laughs> อยู่ที่พัทยาโลคันเด
วิ่งใช้งานค่อนข้างน้อยเจ้าของรถดูแลค่อนข้างดี
นะครับ ดูคันส่งคันซี
ดูเขาดู
catalytic ยังอยู่ทุกอย่างยัง
ยางเขายังดีอยู่นะคะใส่ยางมิชลินไหม
ครบ ใช่
SCD2 ซะด้วย
SCD2 4 เส้นแล้วก็ท่อไอเสียก็เดิมๆของเขาเลย
เดิมเลย
คือคันนี้บอกได้เลยว่า เป็นตาเพชรในอุดมคติเป็น reference ของตาเพชรทั่วประเทศไทยได้เลย
ค่ะ
สำหรับคันนี้นะต้องบอกอย่างนี้แล้วดูตู้เห็นไหม ที่ดูตู้ได้เลยว่า
เนี่ย รถสภาพ10กว่าปี
มันไม่ใช่จะบอกว่าเอ้ยตู้แบบนี้เยอะแยะไปรถใหม่ใช่รถใหม่ใช่ครับ
ไม่ รถใหม่มีอยู่แล้วแต่อันนี้คือรถที่เขาใช้งาน
<laughs> อันนี้มันรถปี51ครับพี่วันนี้มันปี68ครับ17ปีครับพี่ใช้ให้ได้อย่างนี้แล้วกันนะครับ
จริง 17 ปี 17 ปี
เนี่ยพี่ใช้ให้ได้อย่างเงี้ยเนี่ยข้างไม่แตกสักแผ่นเลยเนี่ยแล้วผมไม่ได้ทำเลยนะคือถ้าทำมันจะไม่ได้เก่าอย่างเงี้ยไม้เนี่ยดูดิ นะครับเนี่ยคือ ต้องบอกว่าดีก็คือดีผมไม่นี่หรอกนะครับผมไม่ มาแบบโกหกได้นะครับมาโกหกได้ที่เราทำก็จะมีเนี่ยตัดไอเนี่ยไอข้างล่างเนี่ย
มันโกหกไม่ได้ค่ะมันโกหกไม่ได้ ทาสีเนี่ย ไอแดงขาวเนี่ย
แล้วก็ทำซะกวนลมผมด้วย
ช่างเราว่างมั้งดูทำซะ
เล่นแล้วเถียงไปหมดเดี๋ยวผมให้ทำใหม่นะผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบตรงๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะพี่ๆเดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องเดี๋ยวดูภายในฝั่งนี้สักหน่อยก่อน
อ่า
มา นี่ดูเห็นไหม ไม่มีร่องรอยการตัดทำสีตรงไหนเลยนะเห็นไหมนี่สติกเกอร์ยังไงอย่างนั้นนะครับนี่
สวยเนาะ
ดูคอนโซลเบาะ คอนโซลแอร์ ข้างบนหัวเก๋งนะครับเพจเปิดครบทุกอย่าง
ครบ
อย่างที่บอกคันนี้ในอุดมคติได้เลยว่าท่านจะซื้อตาเพชรรุ่นนี้แล้วท่านงงๆว่าอย่างไหนเดิมอย่างไหนไม่เดิมท่านมาดูคันนี้ก็ได้ นี่ให้ดูห้องเครื่องหน่อยอึ๊บนะครับนี่ มา เนี่ยลูกค้าติดตั้ง power มากระปุกแท้ด้วยนะเนี่ยกระปุก power Isuzu D-Max แท้นะ นี่ดูคุณหมีเคยเจอไหม เห็นไหมรถตาเพชรที่ยังมีบาร์โค้ดของหัวหมูเกียร์อยู่นะครับ อย่างที่บอกครับสวยก็คือสวยหายากนะครับนี่ สภาพหายากแน่นอนบอกได้เลยนะครับ
ดูสิ
มาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ราคากันไหมพี่ๆเดี๋ยวเอาหัวลงให้
อยากรู้ไหมคะ
เดี๋ยวหัวลงก่อน
ราคา
น้องแหม่มเปิดราคาดีกว่า
สภาพนี้ อ่ะ
ให้น้องแหม่มเปิดราคา
ราคาคันนี้ พร้อมขับส่งพร้อมโอนเลยพร้อมทุกอย่างมีประกันชั้นหนึ่งแถมให้ด้วย
คัน
ลูกค้าทำไว้แล้วไม่ได้ยกเลิกเราก็ขอมาด้วย
นี้จะบอกว่าว้าวไม่ว้าวนะพี่ๆ
ประกันชั้นหนึ่งยังอยู่นะคะเกือบเต็มปีเลย
ประกันชั้นหนึ่งคันนี้ต่อมาทั้งหมด17ปี
ใช่ค่ะชั้นหนึ่งมาตลอด
<laughs> ต่อตั้งแต่ป้ายแดงเพราะว่ารถรุ่นนี้จะไปทำชั้นหนึ่งเขาไม่รับแล้วนะถ้าเกิดพี่จะไปแบบอยู่ดีๆอยากทำอ่ะ
ตอนนี้เขาไม่รับแล้ว เขาไม่รับแล้ว
แต่ว่าคันนี้เขาทำตั้งแต่17ปีที่แล้วอ่ะตลอด
บริษัทเขาก็เลยยังทำได้
จนวันนี้เสียค่าประกันไม่กี่พันบาทแล้วอ่ะคือไม่เคยเคลมอ่ะ
ไม่เคยเคลม
เขาบอกเคลมกระจกไป1บาน วิ่งตามรถบรรทุกแล้วมันแตก
ภาษีก็ยังเต็มปีนะคะ
<laughs> เนี่ย
ภาษียังเต็มปีด้วย
ประกันชั้นหนึ่งท่านได้ไปเลยภาษี9เมษายน69นะครับ ประกันชั้นหนึ่งก็น่าจะเนี่ยถึงพอๆกันเนี่ยเมษาแถวๆเนี้ยประมาณเนี้ยพอๆกันกรมธรรม์มีครบ นะครับท่านสามารถได้ประกันชั้นหนึ่งไปด้วยเลยนะครับเกือบเต็มปี
เดี๋ยวเปิดราคาเลย
นะครับ
ราคาคันนี้37ไหม
เอา375พอ
375พอ ราคา
375,000 บาทพร้อมโอนพร้อมส่งฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี
5,000 บาท ฟรีหมด
นะครับแล้วก็
อุ้ย
รับรถแบบนี้ไปใช้ราคาก็จริงๆในตลาดก็ตั้งกันอยู่ตรงนี้แหละแพงกว่านี้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำตอนนี้สภาพแบบ
ท่านใดอยากได้รถที่แบบตู้
มาดูก่อนค่ะ
ความยาวความสูงของตู้เท่าไหร่นะคุณหมียาว3 เมตร20สูง2 เมตร
สูง2 เมตร
กว้างเมตร75วัดด้านในนะอันนี้ระยะที่ใช้เลยนะครับ
กว้าง
เอาใหม่นะ ความยาวของตู้3เมตร20 เซน
3เมตร 20
สูง2เมตรถ้วน
ค่ะกว้างเมตร 75
1 เมตร75เซนติเมตรนะครับผมพี่ๆลองดูนะใครใช้ตู้สเปคนี้
อืม
เอาไปใช้งานได้เลยขนข้าวขนของนะครับ
ใช่
หรือท่านใดบอกว่าหัวคัสซีขายไหมขายนะลองดูนะเดี๋ยวดูราคาให้นะครับแต่ก็อยากให้ไปอย่างนี้นะเพราะจริงๆตู้เอาไปใช้งานได้ดีมาก
ใช่ค่ะ พอรถเขามาท่านี้ รถ
นะครับสภาพผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ NLR ปี 5758 ด้วยซ้ำ
ใช่
เลขไมล์กับสภาพนี่ผมว่า NLR เนี่ย
บางคันยัง
ต่ำกว่าปี 63 มาเนี่ยหาไม่ทำสีนี่ก็แทบหาไม่ได้นะวันนี้
ยากยากยาก
ยังไงต้องมีเคลียร์บ้างอันนี้ เดิมอ่ะ คิดดูแล้วกันถ้าอยากได้สวยแล้วก็ชอบเครื่องไดเรก
ค่ะ
ดูแลง่ายไม่จุกจิก 4JB 100 แรงเทอร์โบเนี่ย ท่านซื้อคันนี้เลยแอร์เย็นเพลงเพราะขับดีนี่ขับมาจากพัทยา
ค่ะ พัทยา
นะครับนี่ขับมาจากพัทยานะครับเป็นบริษัทคนไต้หวันนะครับเอกสารครบพร้อมโอนผมโอนให้
พร้อมค่ะ
นะครับไม่ต้องกลัวนะครับป้ายเล็กไม่ติดเวลา
พร้อมขับส่งพร้อมโอนเราโอนให้เรียบร้อยค่ะ
นะครับพี่ๆลองดูนะครับเผื่อชอบรถ
ราคากับสภาพรถค่อนข้างเร้าใจนะ
คันนี้ก็ 375
375,000 บาท
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมได้นะลองโทรมาคุยเดี๋ยวผมดูให้
ลองโทรมาคุยกันก่อนค่ะ
นะครับแต่ถ้าเงินสดก็ส่งได้เลย
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบรถสไตล์นี้
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คลิปแบบนี้ก็ฝากติดตามไว้ช่วงนี้ลงให้ค่อนข้างสม่ำเสมอ
ที
พวกนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ
ทีขึ้น ค่ะ
เงินหมดนะครับ <laughs> พี่ๆลองดูนะเผื่อชอบนะครับก็ส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยรับซื้อรับเทิร์นเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ค่ะ ครับ